น้องเกรซ น้องกายแคนดี้แอนทอยเย้
เย้ วันนี้จะรีวิวอะไรคะ
รีวิวทำอาหารจิ๋ว
ทำอาหารจิ๋วเหรอคะคืออะไรคะไหนเอามาดูชัดๆจ้ะ
ก็จะเป็นแบบ
อันนี้คืออะไรคะเนี่ยเป็นภาษาเกาหลีค่ะ
ภาษาเกาหลี
อ่านไม่ออกเลยค่ะ
เกาหลีหรือจีนค่ะเออเกาหลีค่ะ
ยูริคุกค่ะยูริคุกใช่ไหมคะอันนี้ซื้อจากไหนคะ
ซื้อจากไหน
ซื้อจากงาน Thailand Best Buy ค่ะ
ซื้อจากงานลด ราคาอะไรอย่าง ที่ศูนย์สิริกิติ์ชิ้นเท่าไหร่คะ
ชิ้นละ 80 บาท
ชิ้นละเท่าไหร่แกะและ
ถ้าคนอยากจะซื้อตามน่าจะเป็นแบบร้านของเล่นเนาะอ้าวแกะมาเลยอ่ะ
ตามสำเพ็งอะไรเงี้ยค่ะ
ไป
โอเคอ่ะ
ฝากโยน
มีอะไรคะไหนมาดูชัดๆค่ะมีอะไรคะอันนี้เป็นอะไรอ่ะ
อุ้ยอันนี้หันหลังอยู่เนี่ย
ฮะ
อันนี้เป็น
อ่า
อธิบายสิมีอะไรบ้าง
มีเป็นที่ใส่เค้กโอ้โหกายหยิบออกไปแล้ว
มันคืออะไรคะไหนกล่องนั้นคืออะไรอ่ะฮะอันนี้เป็นดินน้ำมันเหรอ
ก็จะเป็นขวดไวน์
แป้งโดแป้งโด
อ๋อเป็นแบบแป้งโด
แป้งโดมีสี่สี
แล้วก็อ๋อแป้งโดมีสีเหลืองน้ำเงินแดงขาวใช่ป่ะ
ใช่ ให้เป็นแม่สี
แล้วนั่นคืออะไรคะที่เกสหยิบออกมา
น่าจะเป็นแบบแก้วกาแฟ
แก้วน้ำ
อ๋อแก้วกาแฟเหรอคะอ๋อแล้วนี่คืออะไรอ่ะ
แล้วก็ขวดไวน์อันนี้เป็นของตกแต่ง
อันนี้เป็น ไอ้พวกแบบอ๋อแตงกวามะเขือเทศอะไรเงี้ยเหรอ
อันนี้ขวดไวน์
หน้าไง
อ๋อของโปะหน้าท็อปปิ้ง มีอะไรอีกคะเอามาเรียงหน่อยค่ะ
แกะออกมาเรียงเลยค่ะ
มาเรียงค่ะ
พวกขวดไวน์อะไรแบบนี้แก้วอุ้ยกายแก้วหายไปไหนอันนึงไม่ได้แกะ
ขวดไวน์ เอ้า เหรออ่ะ ยังไงคะเดี๋ยว
หยิบค่อยๆหยิบออกมาค่ะ
ช่วยกายแกะ
ไงแล้วเขาจะทำยังไงอะคะมันกินเดี๋ยวมันกินได้จริงๆเปล่าถามก่อนกินไม่ได้ใช่ไหม
กายช่วยแกะแก้ว ไม่ได้ ก็มันเป็นแป้งโดไงมันกินไม่ได้
อ๋อโอเค อ่ะ
เฮ้ยอันนี้จับแล้วอุ้ย
อุ้ยอุ้ยเละค่ะ แล้วยังไงคะ
กายเป็นคนช่วยแกะ
เปิดแป้งโดก่อนไหมเป็นไง
อย่าเพิ่งเปิดเดี๋ยวมันแห้งนะ
อ๋อเหรอแล้วทำไงคะ
กายแกะแก้วให้หน่อย
อ่ะช่วยเรียงค่ะ
ช่วยเรียง
ไม่งั้นมันจะมั่วมั่วซั่วซั่ว
คือแป้งโดแล้วเราก็จะมาใส่แก้วอย่างเงี้ยเหรอมามา
กาย แกะแก้วแกะแก้ว
ใช
แล้วมันจะเป็น่ไงคะ
ก็เหมือนปั้นเป็นกลมๆเหมือนลูกไอติมแล้วก็โปะท็อปปิ้ง
มันแน่นมาก
อ๋อเดี๋ยวไอ้พวกนี้มาแต่งใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ยไง ใช่แล้ว
โอ้มีหลายอย่างมากเลยเนี่ย
จริงๆเราสามารถเอาชุดนี้ไป
ขวดไวน์ด้วยเหรอ แล้วขวดไวน์มันจะทำอะไรได้ล่ะ
ตกแต่งไงคะ
ตั้งไว้เฉยๆเนาะ
เล่นโบว์ลิ่ง
<laughs> อ๋อมีไอติมโคนค่ะแล้วก็มีเป็นคัพเค้กเหรอ
ไหนไอติมโคนคะ
ประโยชน์
นี่ไอติมโคนไงนี่ไงหมามา
ไม่ใช่อันนี้มันเหมือนแก้วน้ำเลยแบบป้า
อ๋อเออว่าแก้วน้ำตอนนั้นปลาดูไกลๆนึกว่าเป็นแบบโคนไอติมไง
แก้วกาแฟ
แก้วน้ำแบบว่ามีฝาปิด
ขนมปัง อ่ะ
เปี้ยง
ทีนี้เราจะทำอะไรคะอันนี้
เราจะมา เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวค่อยนี่ก่อนใช่ไหมให้ดู
ใช่อันเนี้ย
อัน
ชัดๆอันนี้มีอะไร
นี้
เป็นท็อปปิ้งเหมือนแบบ
แตงกวา
ทำเครื่องดื่มโปะหน้า
เยอะ
กีวีอ๋อ
ผลไม้อะไรอย่างนี้
โอเคอ่ะเริ่มทำเลยดีกว่าอ่ะทำคนละแก้วมี 3แก้วค่ะ
โอเคกายเปิด เอาอันนี้
นี่เขาเขียนว่า don't eat ด้วยนะคะห้ามเอาเข้าปากมันอันตราย
ดอนอีกนะคะห้ามกินจริงนะ
คนช่วยหนูแบบหยิบดินน้ำมันมาให้อ่ะช่วยเปิด
ไม่แต่แม่แอนเดี๋ยวแม่แอนขออธิบายก่อนคือถ้าแป้งโดดีๆมันจะสามารถผสมสีกันได้นะ
มาช่วยกัน ได้ ให้มามาแห้งอ่ะ
อันนี้ได้ยังคะ
แข็งป๊อกเลย
แข็งโป๊กเลย
เอาเวรกรรมแล้วค่ะนี่แหละของจีนค่ะ
แห้ง
ของเกาหลีหรือของจีน
ของเกาหลี
โอ้ยแห้งจริงด้วย
หรออุ้ยยังไม่ได้เล่นเลยอ่ะพังแล้วหรอ
เฮ้ยข้างในยังพอได้อยู่นะโอ้โหมันแผลบเลย
โอ้ยมันหลอกเราอ่ะ
ไม่ได้ อ่ะเนี่ยม
โอ้ตายละ
ันเอาของเก่ามาลดราคาแน่เลย
โอ้ดูสิ
ดูสิทำไงดี
เราโดนหลอกครับทำไงดี
ทำไงดี
แม่ค้าก็ไม่อยู่แล้วด้วย
ทำไงดีแง
ไม่รู้ไปไหนแล้ว <laughs> ไหนมีสีอะไรได้ไหมหรือพอมาเล่นอะไรที่แบบเล่นเล่นได้ก่อนไหม
เหลือได้สักสีไหม
อ่ะกายลองแกะออกมาดูสิ
ได้สักสีก็ยังดีนะ
เนาะ
ไม่ได้เลย
แข็งโป๊กเลยเหรอ
อ๋อไอ้สีเหลืองพอได้
อ๋องั้นเอาสีเหลืองมา
ไอ้ตรงตูดอ่ะข้างในตรงตูดข้างล่างอ่ะพอได้อยู่เดี๋ยวนะ
ได้ได้อันหนึ่ง
เดี๋ยวขอนวดก่อน
สีแดงได้ไหมคะ
สีแดง
แข็งหมดแล้วแห้งแล้ว
แต่ว่าตรงตูดข้างล่างเนี่ย
พอได้ไหม
ดูเหมือนว่าเนี่ย
โดนหลอกค่ะแย่แล้วค่ะ
เอาข้างในออกมาเล่นอ่ะน่าจะพอได้อยู่เนี่ยอ่ะ
อืม
อันนี้ข้างในพอได้อยู่เห็นไหม
อ๋อโอเค
อ่ะ
เขาจำหน่ายของไม่มีคุณภาพเลยนะคะเนี่ย
ของลดราคาไงเราไม่รู้เหมือ้น
โอ ตายละแพ็กเกจสวยอย่างเดียว
ใช่เหมือนบางทีเราไปซื้อของลดราคาตามห้างเราต้องดูวันหมดอายุดีๆนะสมัยเนี้ย
เนาะ อืม แล้วยังไงคะมันยังเล่นได้ไหมคะเนี่ย
แน่ สีเหลืองอะได้
อ่ะไหนลองเติมเข้าจะแก้วได้ไหมคะอ่ะแจกเด็กๆนะแจกเด็กๆอ่ะได้สีเดียวก็เล่นสีเดียวแล้วกันเนาะ
อ่ะ แม่แอนหาให้ก่อน
แล้วไอ้นี่จะมีหมดอายุไหมไอ้ท็อปปิ้งเนี่ย
ไม่มันนุ่ม
ท็อปปิ้งไม่มีหรอกมันเป็นของแห้ง
อ๋ออันนี้เป็นของแข็งเนาะ
ก่อนใช้เท่าไหร่แล้วก็ปิดด้วย
ไม่จะ
อืม
หนูจะใช้ให้หมดเลย
ใช้หมดเลยเหรอโอเค
เพราะมันก็คงเล่นได้รอบสองรอบแล้วก็หมดอายุแล้วเนี่ยอ่ะ
เออ
หมดอายุพอมันแห้งปั๊บนี่ไง
ไม่แต่จะบอกว่าถ้ามันยังไม่ได้แบบแข็งขนาดนี้ปกติเขาจะมีสูตรนะแบบเอาครีมทาตัวเนี่ยแหละมานวดนวดผสมแต่อันนี้คือมันแห้งซะแบบเป็นฟองน้ำแบบเป็นแผ่นยางแห้งๆแล้วอะ
แก้ได้ใช่ไหม โอเค
เดี๋ยวแม่แอนดูสีอื่นให้
มันนิ่มแบบ
อืม ดูซิว่าแล้วตกแต่งอะไรอยู่คะเกส
อันนี้คือไม่ได้ละ
หนูกำลังทำแป้งข้างใน
สีขาวคือไม่
อ๋อโอเค
อยู่
ได้เลย
อ่ะงั้นแล้วเราแกะไอตัวท็อปปิ้งมาตกแต่งดีไหม
เดี๋ยวก่อนยังไม่เสร็จหนูถ้าสีขาวได้หนูจะใช้สีขาวมาแบบโปะหน้าให้
โอเคโอเค
ขาวนี่ไงอ่ะดึงข้างในพอได้อยู่
หมดเลย
ได้ไหมได้ไหมได้อยู่เหรอ
เอาสีเหลืองมาให้เจ๊หน่อยนะ
อันนี้เป็นอะไรคะอันนี้เป็นท็อปปิ้งใช่ไหมคะ
ใช่ก็มีหลายแบบ
อ๋อแล้วมันหมุนได้ใช่ไหมหมาม้าหมุนเนี่ย
เราก็หมุนช่องไปว่าเราจะเอาช่องไหน
อ๋อช่องอะไรใช่ป่ะ
มาม่าสีขาวได้บ้างไหมนี่
ใช่ประมาณนี้ค่ะ
จะเอาช่อง3หรือช่อง GMM1 หรือช่องอะไรใช่ไหม
เออ ช่องขับไฟเดย์
เออไม่ใช่เอออันนี้คือเอาช่องอันนี้ค่ะช่อง
อ่ะสีขาวได้แค่นั้นแหละลูก
ท็อปปิ้งอ่ะ นี่
สีขาว
อ่ะตอนนี้เราก็จะได้ไอ้นี่มาแล้วใช่ไหมเป็นแบบ
อันนี้ถ้า
เดี๋ยวก่อนยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
คัพเค้กเหรอ อ๋อเป็นอุ้ยใส่วิปครีมด้วยค่ะของเกสอ่ะกายนี่กายทำลองทำดูครับอ่ะตกแต่งอะไร
สีน้ำเงินใช้
อย่าเพิ่งใส่พอแล้ว เต็มแล้วเนี่ย
อย่าปนสีน้ำเงินใช้ไม่ได้เลยแบบป้าดูสิ
โอ้ยมันหลอกเราอะเจ็บใจจังเลย
แห้ง เพราะว่าของค้างสต็อกนานๆ
เอ อเจ็บใจจังเลยไม่ใส่ไม่ดีจริงๆเลย
แม่ค้านิสัยไม่ดี
บอกว่าอยากได้ของถูกก็ต้องรับความเสี่ยง
อ่ะ อันนี้คืออะไรอันนี้เล่นได้อะไรได้บ้างอ๋อ
นี่เล่นแบบว่าเดี๋ยวยกไปเสิร์ฟอะไรอย่างงี้
อ๋อแต่ข้างในมันมีอะไรด้วยนะ แต่มันทำอะไรไม่ได้เนาะเอาไปตกแต่งอย่างเดียว
เดี๋ยวเอาไปเล่นกับอันนี้แหละ
ตอนนี้ได้คัพเค้ก
เดี๋ยว
เยอะเลยเหมือนกันนะเนี่ย
เจ๊จะใส่สีขาวเดี๋ยว
กายตกแต่งนี้เพิ่มเติม
กายนี่เธอทำเละแล้วนี่
ไม่เป็นไรหรอกอ้าวมาอ้าวกายตกแต่งอันนี้ดีกว่า
กาย
มาม่าพอแล้วไอ้ที่สีอะไรเนี่ยมันเริ่มตกแต่งได้แล้วเรา
ใส่ทีละ
เดี๋ยวขอยกขยะไปทิ้งก่อนมันสีขาวมันเสียแล้วกาย
เหรอ มันเทไม่ได้
ตกแต่ง
เปิดไม่ได้
อ๋อได้ไหมคะมาม่า
ได้ค่ะมันเล็ก้มากเลยนะน่าจะต้องใช้แบบแหนบหรือที่คีบอะไรมาเนี่ย
โอ ใส่มะนาวเนาะ อ๋อรอโอ้โอ้โอ้ใช่ต้องแบบ เล็กจริงๆด้วย
นี่หนูเอาออกมาเยอะๆให้แล้ว
ของเล่นจิ๋ว เอาออกมาเยอะๆแล้วค่ะของเกส
โอ๊ยลมพัดปลิวหล่นหมดเลย
ค่ะยังไงคะไหนเกสของเกสเป็นถึงไหนแล้วคะ ตกแต่งหรือยังคะ
ต้องกดมาหน่อยนะให้มันแบบว่าฝังลงไปกับเนื้อ
ก็นี่ไงหนูกดอยู่เนี่ย
กดไม่อยู่เลยอ่ะป๊าป๊า
หนูกดอยู่
เหรอ
ไหนไหนไหน
อ่ะแกตกแต่ง
แต่งไปค่ะ
หนูว่ามันแบบไม่ใช่ผลไม้อะมันเป็นแบบเหมือนในช็อกโกแลตที่มันโปะหน้าปลอม
อืม
ใช่
ๆที่เป็นน้ำตาลเทียนอะไรนั่นเป็น
มันก็คือพลาสติกของปลอมเลยแหละ
โอ้ ของเกสนี่ได้หลายชิ้นแล้วใช่ไหมคะ
ช่างมันเถอะเดี๋ยวค่อยเก็บทีเดียวแล้วพอ จบคลิปนี้แล้วพอมันหกกระจายเลอะเทอะแล้วมาม่าก็จะด่า
เกสจะวิ่งไปวิ่งมาค่ะเอาคัพเค้กอยู่เฉยๆค่ะถ่ายตามไม่ได้ ตกแต่งไปค่ะ
มาม่าแปะไม่ได้ค่ะเล็บมาม่าใหญ่
มาม่าเป็นไงคะ
มันปิวอ่ะแปะเสร็จแล้วมันก็ปิวเนี่ยเห็นไหม
อันนี้ของมาม่าเป็นไง เอาเหรอ
เนี่ย
แม่ของเล่นมันไม่ดีจริงๆเนาะ
เล็บใหญ่ด้วย
เสร็จแล้ว
สนุกไหมคะไหนเสร็จแล้วเหรอคะโอ้ก็น่ารักเหมือนกันเนาะ
โอ้น่ารักเหมือนกัน
หนูพยายามแปะมันแปะยับยาก
วางไว้เฉยๆ วางไว้เฉยๆนะ
จะให้หนูเท
นี่คือขนมคัพเค้กของเกรซนะคะให้ดูชัดๆนี่ของเกรซค่ะ
กายขอสีขาวนิดสีเหลืองเมื่อกี้หมดแล้วเหรอคะ
จะ มีตกแต่งสตรอเบอรี่
จะเอาไอ้เลมอนสีเหลืองใช่ไหมเดี๋ยวเทให้
ในที่ขานิดนึงนะ
มา
จริงๆมันก็ คือถ้ามันต้องบอกนะว่าจริงๆถ้ามันสมบูรณ์ก็น่าจะสนุกอยู่เนาะ
มา
ใช่
แต่เนี้ยสีเราเลยมีตกแต่งได้น้อยมาก
นี่แต่เดี๋ยวเราจะลองดูนะว่าถ้าแป้งโดที่ดีอ่ะมันจะต้องผสมสีได้นี่แม่จะลองเอาสีขาวกับสีเหลือง
ปวดตอนไป
อ๋อ
ผสมกันมันจะต้องเป็น
ควรจะเป็นสีอะไรคะ
เหลืองที่อ่อนกว่า
อ๋อแล้วมันได้ไหมอ่ะ ปาว่าไม่ได้หรอกคือดูแล้วคุณภาพมันไม่ได้อ่ะ
ได้นะเนี่ยมันก็ผสมเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยเห็นไหม
อ๋อเหรอผสมเหรออ๋อได้เนื้อเลยเหมือนกันใช่ไหม
มันก็กลืนเป็นเนื้อเดียวกัน
โอ้โห
เหลืองอ่อนลง
อ่า เกสทำอะไรอยู่คะเกส
ปัก
กายได้บ้างสักอันยังคะเนี่ยฮะ
ได้แล้ว
เหรอไหนกายตกแต่งอะไรมาดูหน่อยค่ะ
เบียร์
เบียร์เหรอโอ้โห
เบียร์อะไรสีขาวฮะฮะ กายน่าจะแบบเอาใส่สีเหลืองเข้าไป
เบียร์สีเหลืองป่ะ
เอานี่ออกแล้วก็
โอ้
สีเหลืองนี่
ของก็ชิ้นเล็กเหลือเกินค่ะ
หมด เล็กมากเลยค่ะ
อ่ะ กายเอาอันนี้ยัดลงไปสิ
จริงๆแล้วต้องบอกเลยว่า
โอ๊ยไม่ใช่อันนั้นอันนั้นเสร็จแล้ว
มันทำใหญ่หน่อยน้ำเก็บแพงหน่อยก็ได้เนาะ
เอาวันนี้ใช้อันนี้ใช้อันนี้จ้ะ
แต่ของจิ๋วๆเนี่ย
สีเหลืองให้หมดเลย
น่ารักเขาไม่ขอมามาถ้วยหนึ่งสิ
ขอเจเจถ้วยหนึ่งด้วย
ตอนนี้เท่าที่ดูเนี่ย
กายใส่ไปแล้วถ้วยหนึ่ง
เสร็จสมบูรณ์แค่อันเดียว
หนูจะทำ
นี่ไงของกายสีเหลืองนี่ไงเรา
ของกายสีเหลืองหาอะไรใส่เข้าไปหน่อย
นี่มามาทำไอติมถ้วย
นี่ไงเอาคัพเค้ก
เอากายเอาแตงโม
กายนี่เอาคัพเค้ก
ปักลงไปหน่อย
เอาถ้วยนี้ไก่เอาถ้วยนี้
ตอนหนูจะเอาสี ช่วยเก็บไอ้พวกนี้ใส่ลงไปในถ้วยนี้หน่อยได้ไหม
อืม อันนี้อะไรคะ
ไอติมลูกเล็กลูกใหญ่
ไอติมลูกเล็กลูกใหญ่
มันใช่ไอติมเหรอเนี่ยมันไม่ใช่ไอติมนะ
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้ก็เป็นแบบทำอะไรไม่ได้เนาะ
แก้ววะ
โอ๊ยกระเด็นไปหมดเลยเนี่ย
สงสัยวันนี้มามาได้ทำความสะอาดสตูดิโอแน่
มันเล็กเล็กมากเลย
ตกลงแล้วเป็นไงคะของเล่นแบบนี้ฮะ
ไม่ดีเลย
ไม่ผ่านค่ะ
ไม่ผ่านค่ะ ออกมาค่ะ เอาดอกลาวอ่ะ
ไม่ เขาหลอกเราอะนิสัยไม่ดี
ก็หลอกเรา เล่นแล้วได้เป็นอย่างนี้อย่างนี้
นี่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 
ฮะ
นี่นี่ใส่ไอติมนี่ไงคะ
เป็นไอติม
เป็นไง
ทุเรียนเหรอคะเนี่ย
ใช่รสทุเรียนค่ะหมอนทองค่ะหมอนทอง
สีมันแบบไอ้นี่ได้เลยนะ ตกแต่งอะไรหน่อยสิแต่มา
นี่ไงกำลังโอ๊ย
ฮะใส่แตงโมไป
เล็บมัน
อุ้ยเล็กเหลือเกิน
น่าจะเป็นแบบไอติมเลมอน
อ๋อ
สีเหลือง
โอ๊ย
โอ้ย
เห็นไหมบอกแล้วว่ามันเล็ก
หล่นอีกแล้วร่วงค่ะร่วงหมดค่ะ
เนี่ยวางไว้เฉยๆ
ปาว่ามันก็เล่นประมาณนี้ เด็กๆสนุกไหมล่ะอ่ะสนุกไหมเกสไม่สนุกอากายฮะงั้นของเล่นชิ้นนี้เอากากบาทไม่ผ่านค่ะแอดหน่อยลูก
ไม่ผ่าน ไม่ผ่านค่ะ
นะ แอดเอาแอดหน่อยกากบาทไม่ผ่านค่ะ
ใครเจอแบบนี้อย่าซื้อมานะคะเสียดายเงินนะคะ
อย่าซื้อนะคะ มันแบบคุณภาพไม่ดีจริงเลยค่ะ
เดี๋ยวแม่แอนโชว์
โดนหลอก <laughs> โดนหลอกโอ้ย
ของหมดอายุ
โอเควันนี้ bye bye เพื่อนๆดีกว่าค่ะ
เออแต่ว่า อาจจะเป็นไปได้นะเราซื้อมานานแล้วนี่
ไม่มากหรอก
ไม่นานมากหรอกแม่แอนว่าเขาเก็บนานมากกว่าโอเค
มาเดือนเดียวยังมาก มันอยู่ก่อนค่ะ bye bye ก่อนค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย